ครับสวัสดีวัยรุ่น Universal Tower Defense อีกครั้งนะครับอยู่กับผมนะครับ tunartempest นะครับก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวในส่วนของตัวละครอย่าง Enterprise นะครับมาจากในส่วนของ a s l a n นะครับซึ่งตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่ได้อัปเดตมาใหม่เลยนะครับเป็นอัปเดตของวันนี้นะประมาณ 10 โมงนี่แหละครับผมก็สำหรับตัวละครนี้นะครับก็เป็นตัวละครจากอัปเดต 0.75 นะในอัปเดต 0.75 เนี่ยครับจะมีตัวละคร 2 ตัวก็คือจะเป็นในส่วนของ Sharp Shooter กับในส่วนของตัวละคร Phantom Captain นะครับซึ่งตัวละคร Phantom Captain เนี่ยใช่ไหมสามารถหาจากในส่วนของ summon นะครับก็ให้เราวิ่งมา summon เลยปุ๊บ อ่ะพอมา summon เสร็จนะครับตู้ธรรมดาเนี่ยก็จะมีตัวละคร Phantom Captain อยู่ด้วยนะกดมาที่ Index นะครับนี่จะมีโอกาสออก 0.00094% นะครับซึ่งน้อยกว่าซงจินวูอีกนะก็เราสามารถสุ่มหลายตู้ได้เลยนะครับ Selection Banner ก็มีโอกาสออกเหมือนกันนะครับแล้วก็ตู้กัปตัน Step Up Banner เนี่ยก็มีโอกาสออกเหมือนกันนะครับซึ่งอันเนี้ยจะสูงกว่าตู้ก่อนหน้านั้นนะครับที่เป็นตู้ธรรมดานะตู้เนี่ยจะมีโอกาสออก 0.00625% นะครับผมสำหรับตัวละคร Phantom Captain นะก็ตัวละครเนี่ยเท่าที่ผมลอง test มานะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่ดีที่สุดในเกมเลยนะครับถ้าสมมุติเราปลดดาว 6 ได้นะก็คือให้เราเนี่ยเอาตัวละครอย่างอิจิโกะหรือว่าแลกน่านะครับไปย่อยเป็นในส่วนของ shard นะครับและอัพดาวให้เต็มนะตัวนี้อัพดาวคุ้มพอๆกับซงจินวูเลยนะครับผมถ้าถามว่าเก่งกว่าไหมส่วนตัวคิดว่าเก่งกว่าซงจินวูแน่นอน 100% เลยนะครับก็สำหรับตัวละครนี้นะครับผมก็จะมารีวิวให้ดูนะว่าตัวละครนี้มันเก่งยังไงนะครับสำหรับในส่วนของเสื้อเนี่ยกับกางเกงนะครับอันนี้คือจะบังคับเป็น damage 100% เลยนะครับไม่สามารถเปลี่ยนเป็นในส่วนของตีไว cri ระยะอะไรพวกนี้ไม่คุ้มเลยนะครับต้องเป็น damage เดียวนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมี summon ที่เป็นเครื่องบินมานะครับเดี๋ยวผมมาอธิบายในคลิปอีกทีนึงนะสำหรับเสื้อนะครับจะเป็นเสื้อไหนก็ได้นะที่บวก damage life เยอะๆกางเกงก็เป็นกางเกงที่บวก damage life นะครับผมโอเคไหมก็คือเซตเนี่ยจะเป็นเซตบวก damage life เซตไหนก็ได้เลยนะครับจะเป็นเซตตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นคือได้หมดเลยโอเคไหมคือจะบวกอะไรก็ได้แต่ว่าดีสุดคือบวก damage life แล้วก็เสื้อกางเกง damage กางเกงนะครับส่วน accessory เนี่ยจะเป็นควันลูฟี่คุ้มที่สุดนะครับเพราะว่าควันลูฟี่เนี่ยเมื่อเราตีครบจำนวนรอบนะครับควันลูฟี่เนี่ยจะบวก damage เราแล้วไอ้เครื่องบินของเราเนี่ยใช่ไหมจะอิงจาก damage ตัวละครเรานะก็เดี๋ยวเราจะมา test กันเลยนะครับว่าตัวละครนี้มันเก่งยังไงนะครับเดี๋ยวเจอกันในเกมเลยนะครับผม อ่ะก็มาถึงส่วนของตัวละครอย่าง Enterprise นะครับตัวละคร Enterprise เนี่ยมีค่าวางที่ 2,500 นะครับพอวางพื้นนะครับก็คือจะมีในส่วนของเครื่องบินนะครับเสกออกมาด้วยนะโอเคไหมแล้วก็ตัวละครนี้นะครับวางพื้นปั๊บตีไฮบริดทันทีเลยนะถ้าถามว่าเก่งกว่าทรงไหมส่วนตัวคิดว่าเก่งกว่าทรงแน่นอนครับผมแต่ว่าสำหรับตัวละครนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำอะไรได้นะเริ่มจากในส่วนแรกนะครับก็ตัวละครนี้ใช่ไหมวางพื้นไฮบริดจะมีในส่วนของเครื่องบินนะครับที่วนรอบตัวเองอยู่นะครับเครื่องบินเนี่ยสามารถทำ damage ได้ด้วยนะครับจะทำ damage ครึ่งหนึ่งของตัวละคร damage Enterprise นะครับ Enterprise เนี่ยใช่ไหม damage 6,200นะครับเครื่องบินประมาณ 3,000 กว่านะครับประมาณนี้เลยนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า passive จะมีอะไรบ้างนะเริ่มจากในส่วนแรกนะครับก็ The Blessed Enterprise นะครับก็คือ Phantom Captain Planes gain บวก30 Critical แล้วก็ crit damage นะครับระหว่าง 10 วิในส่วนของตัวละครนี้นะครับก็คือสมมุติเนี่ยตัวละครไอเครื่องบินนะครับถูกเสกออกมาใช่ไหมครับหลังจากที่ตัวละคร Enterprise โจมตีใช่ไหมตัวละครเครื่องบินเนี่ยครับตอนเสกมาจะได้อัตรา cri แล้วก็ damage critical นะครับตามจำนวนของ Enterprise เลยนะก็คือจะได้ 30% อัตรา cri 50% cri damage นะครับผมก็เรามาดูกันเลยนะ สมมุติเนี่ยตัวละคร Enterprise นะครับเสกเครื่องบินมานะเดี๋ยวผมจะลองขายแล้วก็วางให้ดูใหม่นะปุ๊บอ่ะพอขายมานะครับเครื่องบินเนี่ยใช่ไหมจะมีอัตรา cri ที่ 30%แล้วก็ damage cri ที่เพิ่มอีก 50%เห็นไหมครับทุกลำเลยนะไอ้ cri เนี่ยก็คือจะอยู่แค่ 10 วินะครับผมโอเคไหมแล้วก็ในส่วนของไอ้เครื่องบินเนี่ยนะครับมันสามารถเสกขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับมันจะมีช่วงเวลาที่เครื่องบินมันพังอยู่นะครับเดี๋ยวผมมาอธิบายนะว่า passive ที่เครื่องบินพังนี่เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาในส่วนของ Call the Fleet กันเลยนะครับ Call the Fleet เนี่ยจะเป็นในส่วนของสกิลกดนะซึ่งเวลาตัวละคร Enterprise เนี่ยครับกดสกิลนะครับผมตรงนี้เลยนะมันจะทำการเสกเครื่องบินออกมานะครับแล้วก็เครื่องบินเนี่ยใช่ไหมจะทำ damage 25%นะครับของ damage ตัวละคร Enterprise นะครับผมก็คือถ้าสมมุติเราปลดดาวที่ 4 ใช่ไหมมันทำ 25%แต่ถ้าไม่ได้ปลดเนี่ยจะทำแค่ 15%นะครับจะมี cooldown 30 วินะครับเดี๋ยวเรามาลองกดดูเลยนะปุ๊บพอเรากดมานะครับไอตัว Enterprise เนี่ยใช่ไหมก็จะเสกเครื่องบินมานะครับนี่เลยเครื่องบินเนี่ยจะทำ damage 15%ของ damage Enterprise แล้วก็ถ้าสมมุติเราปลดดาวที่ 4 จะเป็น 25%แทนนะครับจะทำ damage เป็นระเบิด AOE เลยนะครับผมก็พอชนปั๊บตู้มมันก็จะระเบิดแบบนี้เลยครับไม่ใช่ชนทีละตัวนะมันชนตัวหนึ่งปั๊บเสร็จแล้วก็ระเบิดเป็นวงรอบเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะ อ่ะมาในส่วนต่อไปเนี่ยก็คือในส่วนของ passive ที่มีชื่อว่า Carrier of the Seas นะครับ passive นี้ก็คือเมื่อตัวละคร Enterprise วางลงนะครับจะทำการเสกเครื่องบินนะครับผม 2-3 ลำนะครับมีโอกาส 75%นะครับที่จะเสก2ลำแล้วก็ 25%ที่จะเสก3ลำนะครับรอบๆตัวละคร Enterprise นะครับก็คือในวงของตัวละคร Enterprise เลยนะเสร็จแล้วนะครับ เครื่องบินเนี่ยใช่ไหมจะมี 2 แบบนะครับเวลาเสกมาอันดับแรกเนี่ยก็คือ explosive ordnance นะครับก็คือเครื่องบินเนี่ยใช่ไหมจะเป็นเครื่องบินระเบิดนะครับที่อยู่ 24 วิแต่ว่าถ้าสมมติเราปลดดาว 6 ใช่ไหมมันจะอยู่ 36 วิแทนนะครับจะทำการโจมตีทุกๆ 12 วินะครับแล้วก็ทำ damage 50%เป็นวง AOE ที่ใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเครื่องบินเนี่ยเป็นยังไงนะมันจะมีเครื่องบินลำหนึ่งที่ตี 12 วินะครับแบบนี้เลยนะเห็นไหมเครื่องบินลำนี้นะครับจะตี 12 วินะจะเป็นเครื่องบินระเบิดนะครับซึ่ง damage เนี่ยจะแรงมากๆแล้วก็จะวงใหญ่มากๆเลยนะครับอีกลำหนึ่งเนี่ยก็คือจะวงเล็กกว่าแต่ว่ามันจะตีไวกว่านะครับผมนี่ลำนี้เลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมวงมันค่อนข้างเล็กนะครับผมแต่ว่ามันจะตีไวกว่าเยอะเลยนะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อไปเลยนะสำหรับตัวละคร Enterprise มาในส่วนต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของ Mount Weaponry นะครับหรือว่าเครื่องบินโจมตีนะครับเครื่องบินนี้ใช่ไหมจะอยู่ 30 วินะครับแล้วก็ถ้าสมมติเนี่ยเราปลดดาวที่ 6 นะครับจะอยู่ 45 วิเลยนะจะทำการโจมตีทุกๆ 5 วินะครับแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็น Visual Bug ก็คือโจมตี 7.5 วินะครับทำ damage 50% ของ damage Enterprise นะครับแล้วก็จะเป็นวงที่เล็กกว่าวงเครื่องบินระเบิดนะครับแต่ว่าจะตีไวกว่านะ แล้วก็เวลาตัวละคร Enterprise นะครับวางลงใช่ไหมเวลาตัวละคร Enterprise เนี่ยครับโจมตีใส่มอนนะครับตัวละครเนี่ยมันจะทำการเสกเครื่องบินมานะครับสูงสุด 6 ลำเลยนะครับนี่เห็นไหมก็คือเวลาตัวละคร Enterprise ตีนะครับเครื่องบินเนี่ยก็คือจะเสกมาเรื่อยๆจนครบ 6 ลำเลยนะครับและถ้าสมมุติเนี่ยเราปลดในส่วนของดาวครบนะครับหรือว่าจะเป็นไอ ดาว 2 ใช่ไหมตัวละครไอเครื่องบินนะครับที่เสกออกมาได้จะมีสูงสุดถึง 9 ลำเลยนะครับประมาณนี้เลยนะแต่ว่าตัวละคร Enterprise เนี่ยตีค่อนข้างช้านิดนึงนะครับก็เราสามารถอัพในส่วนของ damage หรือว่าความเร็วโจมตีได้เลยนะกางเกงเนี่ยส่วนตัวคิดว่าเป็น damage คุ้มกว่านะครับเพราะว่าเครื่องบินเนี่ยมันอิงจาก damage แล้วนะประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเครื่องบินเนี่ยมันจะเสกได้กี่รอบนะครับผมปุ๊บพอผมวางเนี่ยก็คือจะมีเครื่องบินหลายๆลำมาอยู่รอบๆตัว Enterprise นะครับแล้วก็พอตัว Enterprise ตีเนี่ยก็คือจะเสกเครื่องบินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับก็ตัวเนี้ยนะถ้าใครมีพวกตัวละคร buff ที่เพิ่มความเร็วโจมตีหรือว่าเพิ่ม damage ให้ตัว Enterprise เนี่ยจะทำให้ตัวละครนี้เก่งขึ้นมากนะครับเดี๋ยวเรามาลองอัพกันเลยนะครับว่าตัวละครนี้จะ damage ตันที่เท่าไหร่นะครับ 7,500นะครับผม 13,000นะครับ 19,000นะครับแล้วก็ 27,000นะตัวละครนี้จะมีการโจมตีเพียงแค่การโจมตีเดียวก็คือเป็นลาย AOE นะครับหรือว่าเป็นเส้นตรงนะ damage ตันเนี่ยจะอยู่ที่ 45K นะครับหรือ 45,000นะแล้วก็ความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 6 วินะครับผมแล้วก็ระยะที่ 64 นะครับถ้าสมมุติเนี่ยผ้าคลุมลูฟี่ติดใช่ไหมจะ damage 73,000นะครับแล้วก็เครื่องบินที่เสกมาเนี่ยจะ damage ประมาณ 30,000 กว่าเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูเครื่องบินนะครับว่ามันจะมีลำที่ damage 30,000ไหมก็เครื่องบินลำที่ 30,000เนี่ยก็คือเราต้องตีระหว่างที่ไอ้ buff ลูฟี่ติดนะครับมันจะทำ damage แรงมากๆเลยครับสำหรับไอ้เครื่องบินเนี่ย เดี๋ยวเรารอดูเลยครับว่าเครื่องบินเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของโมเดลตัวละคร Enterprise นะครับแบบนี้เลยก็ค่อนข้างสวยนิดนึงนะอันนี้ส่วนตัวคิดว่าสวยเลยนะครับผมอันนี้เลยก็คือ damage 36,000เลยนะครับสำหรับเครื่องบินลำหนึ่งนะ 36,000นะครับที่ระยะ 30 โอเคไหมซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่แรงมากๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองกด skill Call the Fleet กันเลยนะครับปุ๊บ พอกดนะครับก็คือจะเสกในส่วนของเครื่องบินมาเลยแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละคร Enterprise เนี่ยเป็นตัวละครที่บังคับให้หาเลยนะครับเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันเก่งกว่าซงจินวูนะครับส่วนตัวอาจจะไม่ได้เวอร์หรือว่าอาจจะแบบแรงกว่าแต่ว่าข้อเสียของ Enterprise เนี่ยก็คือมันอัพค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของ damage เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เวอร์เท่าซงนะครับที่ซงเนี่ยสามารถ buff ถึงแสนเลยแต่ว่าส่วนตัวคิดว่าดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าเครื่องบินที่ไอตัวละคร Enterprise เสกมานะครับทำ damage แรงพอๆกับตัวละคร 0.1 บางตัวเลยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยครับแต่ว่าซงเนี่ยข้อเสียคือการกด summon นะครับต้องใช้ mana ซึ่ง mana เนี่ยถ้าสมมติเราตีมอนไม่ตายนะครับซงก็จะไม่ได้ mana นะครับผมแบบนี้เลยนะแต่ Enterprise เนี่ยก็คือยิ่งตียิ่งเสกเครื่องบินมาได้เยอะๆนะครับแบบนี้เลยนะก็ตัวละครนี้นะครับผมให้เป็นอันดับหนึ่งของเกมเลยนะครับแบบไม่มีข้อแม้เลยนะเพราะว่าวางพื้นปั๊บตีไฮบริดทันทีเลยแบบนี้เลยนะครับปุ๊บ ตีไฮบริดแบบนี้เลยอันนี้คือดีมากๆเลยครับสำหรับคนที่เอาไว้ใช้ AFK ด่านอะไรพวกนี้เราไม่ต้องอัพแบบทรงนะถึงขั้น 4เราวางแล้วไฮบริดเลยครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละคร Enterprise ก็เป็นตัวละครที่คุ้มมากเลยนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมก็อย่าลืมสุ่ม 0.1 ให้นะครับเพราะว่า 0.1 เนี่ยคุ้มที่สุดแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย